ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ในขณะที่ชิงสุยมองไปยังฉากที่อบอุ่นตรงหน้าเขา เขาก็รู้สึกถึงความสงบ มันรู้สึกแตกต่างจากที่เคยบางทีอาจเป็นเพราะเขามีประสบการณ์มากขึ้นและรู้สึกถึงความรู้สึกเหล่านี้มากขึ้น ตามปกติถนนสายหลักของมหาทวีปเมฆามรกตก็จะคึกคักไปด้วยผู้คน มันจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเพียงเพราะการหายตัวไปหรืออุบัติเหตุของใครบางคน หลายคนหรือคนส่วนใหญ่พยายามอย่างเต็มที่เพื่ออยู่รอดและเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น จริงๆแล้วตระกูลขุนนางและครอบครัวอื่นๆทำงานหนักเพื่อความอยู่รอดของพวกเขา เพราะคนเราจะไม่มีวันเป็นคนหรือครอบครัวที่มีอำนาจมากที่สุด แม้ว่าเราจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมือง แต่ก็ยังคงมีคนที่อยู่นอกเมืองคนที่อยู่ต่างอาณาจักรหรือแม้แต่คนที่อยู่ต่างทวีปซึ่งแข็งแกร่งกว่าเรา แม้แต่กลุ่มชนชั้นสูงและนิกายต่างๆที่อาจดูงดงามจากภายนอก แต่กลับไม่มีใครสามารถรู้ถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในกลุ่มของพวกเขาเองได้ ผู้คนที่ได้รับการจัดอันดับในระดับสูงจะต้องระมัดระวังในการถูกลอบทำร้ายหรือถูกสังหารและยังต้องระมัดระวังเรื่องการแบ่งแยกภายในตระกูลอีกด้วย ท่านพ่อข้าจะเอาอันนั้น ชิงหยินชี้ไปที่หุ่นไม้และบอกกับชิงสุย ข้าจะเอาด้วย ชิงซุนลงมาจากแขนของชางไห่หมิงเยี่ย ท่านลุงหุ่นไม้นี่ราคาเท่าไหร่ ชิงสุยนั่งคุกเข่าลงและมองไปที่ตุ๊กตาไม้อันประณีตซึ่งตั้งอยู่บนผ้าปูที่วางติดกับพื้น เขาถามชายชราตรงหน้าเขา อันละ5 เหรียญทองแดง ชายชรายิ้มให้ ท่านลุงข้าเอา2 อัน ชิงสุยยิ้มและพูด ชิงสุยให้พวกเราด้วยสิหุ่นเชิดดูน่าสนใจ หาวหยุนลิ่วลี่หัวเราะและพูดมาจากด้านหลัง สุดท้ายชิงสุยก็ซื้อให้กับทุกคนคนละอันและ1อันสำหรับตัวเขาเอง หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินต่อไปข้างหน้า ภาพของงานเทศกาลปรากฏอยู่ตามท้องถนน พวกเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของปีใหม่ เชิดสิงโตเล่นดอกไม้ไฟลูกแฝดทั้งสองคนของเขาอายุแค่3 ขวบเท่านั้น พวกเขาอยากรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาเห็น ดังนั้นพวกเขาจะร้องขอทุกอย่างที่พวกเขาเห็นและยังคงตะโกนต่อไป ตลอดทางชิงสุยคิดว่าสิ่งที่น่ารักมักจะล่อใจพวกเขาทั้งสอง โชคดีที่เด็กๆมักจะลืมสิ่งที่พวกเขาเห็นได้อย่างรวดเร็ว ท่านชิงสุย ชิงสุยผู้ที่ได้ยินเสียงตะโกนมองไปรอบๆและพบว่าเป็นคนจากตระกูลฉิน เขาจำชื่อของชายผู้นี้ไม่ได้แต่เขามั่นใจว่าต้องเป็นคนที่มาจากตระกูลฉิน ขณะที่เขาคิดอย่างรอบคอบดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เคยคุยกันมาก่อน เจ้าเป็นใคร แม้ว่าชิงสุยจะจำได้ว่าพวกเขาอาจเคยพบกันมาก่อนแล้ว แต่เขาก็ไม่ค่อยแน่ใจเมื่อได้พบกัน ตระกูลฉินเป็นกลุ่มคนที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาตระกูลที่ยิ่งใหญ่ทั้งหกในมหาทวีปเมคามรกต อย่างไรก็ตามมันก็เป็นการจัดการเพื่อความอยู่รอด หอคอยกระบี่และนิกายสัตว์อสูรถูกจัดการจนสิ้นซาก ในขณะที่ตระกูลหายนั้นจากมหาทวีปเมคามรกตไป ข้าคือฉินซ่างวันนี้ข้าได้พบท่านโดยบังเอิญและอยากจะมาทักทาย ชิงสุยมองไปที่ชายหนุ่มอายุประมาณ30ปีความคิดแรกของเขาคือชายผู้นี้เป็นคนที่ตั้งใจจริง มีสายตาที่ฉลาดและมองการไกลเขามีความแข็งแกร่งในระดับปราณเทวกษัตริย์ขั้นสูงสุด นี่ถือว่าเป็นระดับความแข็งแกร่งที่น่าชื่นชมในมหาทวีปเมคามรกตยินดีที่ได้พบเจ้ามีอะไรให้ข้าช่วยเหลือเจ้าหรือไม่ ชิงสุยยิ้มและพูดหลังจากปีใหม่ ท่านปู่ของข้าจะสละตำแหน่งผู้นำตระกูลและยกมันให้กับข้า ท่านยินดีที่จะมาร่วมงานหรือไม่ ฉินซ่างยิ้มและถามอย่างเฉลียวฉลาด ขอแสดงความยินดีด้วย เมื่อถึงเวลาข้าจะไปที่นั่น ชิงสุยยิ้มให้ ตกลงข้าขอขอบคุณโปรดยกโทษให้ข้าด้วยที่ขัดจังหวะเวลาของครอบครัวท่าน ฉินซ่างประหลาดใจเมื่อพูดเสร็จแล้วเขาก็คำนับอย่างสุภาพก่อนเดินจากไป ชิงสุยไม่คาดคิดว่าฉินซ่างจะเข้ารับตำแหน่งผู้นำตระกูลตั้งแต่อายุยังน้อยเช่นนี้ เหตุผลที่เขาตัดสินใจที่จะไปที่นั่นเป็นเพราะว่าเขามีความประทับใจที่ดีกับฉินซ่าง นอกเหนือจากนั้นการเกี่ยวพันกับตระกูลฉินอาจเป็นประโยชน์กับเขา แน่นอนว่าจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ชายหนุ่มเข้ารับตำแหน่งผู้นำตระกูลฉินเมื่อดูจากอายุของเขา แต่ถ้าชิงสุยไปปรากฏแต่ตัว มันก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงมองหาชิงสุยและมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงตอนเที่ยง ชิงสุยและคนอื่นๆกลับไปที่ตระกูลชิง อาหารได้ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว ในช่วงบ่ายคนอื่นๆยังคงออกไปเดินเล่นข้างนอก ชิงสุยไม่ได้เป็นห่วงอะไรเพราะในหมู่พวกเขามีผู้ฝึกตนระดับปราณนักบุญพิโรธอยู่ด้วย ชิงสุยต้องการที่จะฝึกฝนในดินแดนหยกยุพราชอมตะช่วงบ่าย ถุงแพรมิติ ชิงสุยเพิ่งตระหนักว่าเขายังไม่ได้ตรวจสอบถุงแพรมิติจำนวนมากในดินแดนหยกยุพราชอมตะ เขาไม่ค่อยสนใจอะไรมากนักเพราะเขายุ่งมากนับตั้งแต่ที่เขากลับมา แต่ตอนนี้เขามีอารมณ์ที่จะตรวจสอบพวกมันแล้ว เนื้อที่ภายในถุงแพรมิติมีจำกัด ดังนั้นพวกมันจึงมีเพียงสิ่งที่มีประโยชน์และดีที่สุดอยู่ภายในเท่านั้น ชิงสุยค่อยๆเปิดถุงแพรมิติที่เพิ่งทาบาดแผลผลจิตวิญญาณยาส่งเสริมจิตวิญญาณเกราะบางส่วนทองและเงิน ของส่วนใหญ่เป็นสิ่งของสำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉิน ผู้คนมักจะใส่พวกมันเพื่อพกติดตัวไว้ น่าเสียดายที่มีสมบัติน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เงินเสื้อผ้าเกราะอาวุธยาแก้พิษและส่วนผสมอื่นๆ ชิงสุยตรวจดูไปแล้ว3ถุงสำหรับคนอื่นมันอาจเป็นสิ่งของที่ยอดเยี่ยมอยู่บ้าง แต่สำหรับชิงสุยพวกมันก็เป็นแค่ขยะเท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาจึงเก็บแค่ถุงแพรมิติเอาไว้ พวกมันยังถือว่าเป็นของล้ำค่าภายในเวลาอันรวดเร็ว ชิงสุยได้ตรวจสอบถุงแพรมิติไปแล้ว7ชิ้นมีเพียงชิ้นเดียวที่มีเหล็กกล้าเหมัน 10,000 ปีขนาดเท่าฝ่ามือสิ่งนี้ทำให้เขาประหลาดใจมากเพราะแม้ว่ามันจะมีขนาดเล็กแต่มันก็ยังคุ้มค่าในเมืองเล็กๆไม้หันอากาศเขามองดูถุงแพรมิติ3ชิ้นอีกชุดหนึ่งและพบขวดยาจิตวิญญาณอสูรจำนวนไม่กี่ขวดชื่อของมันอาจจะดูทรงพลังแต่ความสามารถของมันก็ไม่เท่าไหร่ มันสามารถเพิ่มการเจริญเติบโตของสัตว์อสูรและพัฒนาเทคนิคการต่อสู้ของพวกมัน อะไรกัน ชิงสุยยิ้มกับการเปิดถุงแพรมิติอีกอันหนึ่ง พื้นที่ภายในนั้นมีขนาดใหญ่กว่าอันที่เหลือ สำหรับสิ่งของที่อยู่ในนั้น ชิงสุยเห็นมันอย่างรวดเร็วว่าเป็นเหล็กกล้าเหมัน 10,000 ปีก้อนโตไม่ต้องสงสัยว่านี่เป็นของบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งตระกูลโจฉีชิงสุยยิ้มอย่างรวดเร็วภายในถุงแพรมิติมีสิ่งของที่ดีจำนวนมาก เขาค้นพบสมุนไพร2ชนิดที่จำเป็นสำหรับยาเม็ดเสริมสร้างลมปราณสวรรค์ หญ้ากระทิงทองและหญ้าปราณสุริยัน 5,000 ปีหญ้ากระทิงทองยาวประมาณ1ฟุตมันมีสีทองและมีรูปร่างเหมือนวัวกระทิงซึ่งดูสมจริงมาก ชิงสุยสามารถบอกได้อย่างรวดเร็วว่ามันอุดมไปด้วยจิตวิญญาณ ชิงสุยรู้สึกดีกับการค้นพบนี้ เขาเคยกังวลเกี่ยวกับการที่จะหาสมุนไพรเหล่านี้ ใครจะรู้ว่าเขาจะได้มันมาง่ายเช่นนี้ ส่วนที่เหลือถือว่าเป็นของทั่วๆไป แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยใช้มันแต่เขาก็สามารถมอบให้สมาชิกในตระกูลของเขาได้ เมื่อเร็วๆนี้การเปลี่ยนแปลงของอสูรอัศนีคลั่งค่อนข้างน่าตกใจ ขณะนี้อสูรอัศนีคลั่งมีขนาดประมาณ5 เมตรและความแข็งแกร่งของมันก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามชิงสุยรู้ว่ามันยังคงไม่ถึงเวลาที่อสูรอัศนีคลั่งจะพร้อมสำหรับการต่อสู้เมื่อถึงเวลาที่เขาออกมาท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว คนในครอบครัวกำลังพูดคุยกันอย่างมีความสุขที่ห้องโถงใหญ่เมื่อพวกเขาเห็นชิงสุยเข้ามาพวกเขาก็ทักทายเขาด้วยรอยยิ้มลูกตัวน้อยทั้งสองคนนั้นยังคงกวนใจเขาอยู่เสมอ ดังนั้นชิงสุยจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ที่ว่างในการดูแลพวกเขาชิงสุยป้อนผลต่างๆให้กับลูกน้อยทั้งสองเพื่อช่วยให้ร่างกายของพวกเขามั่นคง ผลจิตวิญญาณมีหน้าที่ในการชำระล้างเส้นลมปราณและกระดูกเล็กน้อยและยังช่วยให้ร่างกายเล็กๆของพวกเขาทั้งสองยืดหยุ่นและแข็งแรงขึ้นในพริบตาก็มาถึงวันสิ้นปีวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าวันสุดท้ายของปี ทั้งคนร่ำรวยและคนยากจนจะตกแต่งบ้านเรือนของพวกเขาเพื่อเพิ่มความรู้สึกอันรื่นเริงหนึ่งปีกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วผู้คนต่างหยุดพักเพื่อจัดเตรียมอาหารอันแสนอร่อย ประมาณเกือบจะเที่ยงคืนเสียงของพลุก็เริ่มดังขึ้นแล้ว นอกจากนี้ยังมีดอกไม้ไฟจำนวนมากอีกด้วย ภายในระยะเวลาสั้นๆท้องฟ้าทั้งหมดก็เต็มไปด้วยสีสันสดใส มันช่างสวยงามมากจนรู้สึกเหมือนฝัน ชิงสุยดูสิ มันสวยงามมากเลย อีเย่เจี้ยนเกอร์มองไปที่ท้องฟ้าและยิ้ม เจ้านั้นงดงามมากกว่า ชิงสุยหัวเราะเบาๆ คือพวกเราทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าพี่สาวเจี้ยนก้องดูงามมาก ข้าละงดงามหรือไม่ หาวหยุนลิ่วลี่ถามขณะที่ดึงแขนของชิงสุย งดงามงดงาม ชิงสุยกล่าวอย่างเร่งรีบ ข้างดูงามแค่ไหนกัน หาวหยุนลิ่วลี่กระพริบตาอันเรียวงามขณะถาม โอ้เจ้าช่างงดงามราวกับราชินีปีศาจ แล้วเจ้าชอบปีศาจตนนี้หรือไม่ ข้าชอบปีศาจตนนี้มากที่สุด ชิงสุยและเหล่าหญิงสาวมองดูดอกไม้และพลุภายในตระกูลชิง คนทั้งสามรุ่นของตระกูลชิงกำลังเล่นดอกไม้ไฟและพลุ เด็กน้อยทั้งสองวิ่งเล่นอย่างมีความสุขท่ามกลางฝูงชน มีคนดูแลพวกเขาอยู่ทุกที่ที่พวกเขาไป ดังนั้นไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร ชิงอี้เองก็ยังคงเฝ้าดูเด็กน้อยทั้งสองด้วยเช่นกัน ทุกคนต่างเข้าใจและให้ชิงสุยได้ใช้เวลาอยู่กับเหล่าหญิงสาว อีเย่เจี้ยนเกอร์ถือได้ว่าเป็นภรรยาของชิงสุยในตระกูลชิง โดยมีหลวนหลวนเป็นลูกสาวเธอเป็นภรรยาคนแรกของชิงสุย แต่เฉพาะชิงสุยและตัวเธอเองเท่านั้นที่รู้เหตุผลที่อยู่เบื้องหลัง ชางไห่หมิงเยี่ยเป็นภรรยาของเขาอย่างแน่นอน นี่เป็นสิ่งที่สมาชิกตระกูลชิงต่างก็เห็น ทุกคนรู้ว่าหมิงเย่เก้อโหลและห่าวหยุนลิ่วลี่เองก็เป็นภรรยาของชิงสุยด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อหมิงเย่เก้อโหลเข้ามายังตระกูลชิงกับชิงสุย ทุกคนก็รู้ว่าเธอได้พาลูกสาวมาพร้อมกับเธอด้วย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาได้ให้ความสำคัญกับหญิงสาวผู้นี้เช่นกัน จนถึงขณะนี้อี้ช่างก็ยังไม่ทราบว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของชิงสุย เมื่อเธอยังเด็กเธอจำไม่ได้ว่าเธอมาที่ตระกูลชิงตอนไหนและหลังจากนั้นเธอก็เลือกที่จะลืมเรื่องเหล่านี้เพราะความทรงจำนั้นค่อนข้างเลือนลาง เธอชอบที่ชิงสุยเป็นพ่อของเธอ ดังนั้นเธอจึงหยุดคิดถึงความทรงจำอันเลือนลางเหล่านั้น พ่อของเธอปฏิบัติกับเธอเป็นอย่างดี ในหัวใจของเธอเธอเป็นลูกสาวแท้ๆของชิงสุย เนื่องจากเธอไม่สามารถนึกถึงความทรงจำได้อย่างชัดเจนเธอจึงเลือกที่จะไม่ตั้งคำถามกับพวกเขา เหวินเหรินอูซวงนั้นตรงกันข้าม เมื่อเธอสูญเสียความทรงจำของเธอ เธอก็กลายเป็นลูกสาวของชิงอี้ เหวินเหรินอูซวงไม่ได้มีญาติที่สนิทคนใด เช่นนั้นเธอจึงถือเป็นสมาชิกของตระกูลชิงไปแล้ว ชิงสุยไม่ได้ตั้งใจที่จะปล่อยมือเธอไป เขาชอบเธอและยังรู้สึกว่าเธอชอบเขาเช่นกัน ดังนั้นชิงสุยจึงปล่อยให้มันขึ้นอยู่กับโชคชะตา เขารู้สึกว่าเขาสามารถทำให้เธอมีความสุขได้ อีเย่เจี้ยนเกอร์และเหวินเหรินอูซวงเดินกลับไปยังห้องพักก่อน หลังจากนั้นไม่นานหมิงเย่เก้อโหลและซือชิงตวงก็กลับไปด้วยเช่นกัน ชางไห่หมิงเย่บอกชิงสุยว่าเธอต้องไปดูแลลูกน้อยทั้งสองพร้อมกับจากไป ภายเวลาอันรวดเร็วก็เหลือเพียงชิงสุยและห่าวหยุนลิ่วลี่เท่านั้น พวกเขาทั้งหมดกลับไปแล้วชิงสุยข้าคิดว่าข้าจะกลับไปนอนแล้วเช่นกันห่าวหยุนลิ่วลี่มองไปรอบๆและกล่าวขณะที่ใบหน้าเริ่มแดงปีศาจน้อยหยุดเดี๋ยวนี้เจ้าไม่รู้สึกว่ามันเป็นคืนที่มีความหมายงั้นหรือ ชิงสุยยิ้มให้กับห่าวหยุนลิ่วลี่ที่กำลังจะวิ่งหนีไป
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ